คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีความสุข โดยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อ และนี่คือ 4 วิธีที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของความรัก เรามาเรียนรู้วิธีสร้างขอบเขตและปกป้องหัวใจของคุณกัน ข้อที่ 1 รู้จักตนเองและความต้องการ ก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งอยู่ในความสัมพันธ์ คุณต้องรู้จักตัวเองให้ดี คุณสามารถยอมรับพฤติกรรมแบบไหนได้บ้าง และอะไรที่คุณไม่สามารถยอมรับได้เด็ดขาด คุณอาจยอมรับได้ถ้าแฟนของคุณมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง แต่คุณไม่ยอมรับถ้าแฟนของคุณแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น หรือโกหกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ การรู้จักตัวเองจะช่วยให้คุณตั้งขอบเขตได้อย่างชัดเจน และสื่อสารความต้องการของคุณอย่างตรงไปตรงมา ข้อที่ 2 สื่อสารอย่างชัดเจนและมั่นคง อย่ากลัวที่จะพูดว่าไม่ หรือแสดงออกถึงความไม่พอใจเมื่อมีคนละเมิดขอบเขตของคุณ ถ้าแฟนของคุณชอบแตะเนื้อต้องตัวคุณ โดยที่คุณไม่ชอบหรือไม่อนุญาต คุณต้องบอกเขาอย่างชัดเจนว่า คุณไม่ชอบ และขอให้เขาหยุด อย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด และอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในอนาคต การสื่อสารที่ดีคือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และมั่นคงในสิ่งที่คุณต้องการ ข้อ 3 ยืนหยัดกับขอบเขตของตัวเอง อย่ายอมแพ้หรือเปลี่ยนแปลงขอบเขตของคุณเพียงเพราะความกดดันหรือความกลัว ถ้าแฟนของคุณพยายามบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณต้องยืนหยัดกับความคิดของคุณ และบอกเขาว่าคุณจะไม่ทำ อย่าปล่อยให้ใครมาบงการชีวิตคุณ การยืนหยัดกับขอบเขตของคุณ คือการปกป้องความเป็นตัวตนของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างซึ่งมันไม่ถูกต้อง หรือเขากำลังควบคุมคุณให้ทำในสิ่งที่มันฝืนธรรมชาติ ไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะหมายถึงการแต่งตัว หรือนิสัยบางอย่างที่มันคือตัวคุณนั่นเอง ก็จงบอกเขาตามตรงในสิ่งที่คุณเป็น และไม่ต้องการให้เขาปฏิบัติกับคุณ ข้อ 4 ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพ การปกป้องตัวเองเริ่มต้นจากการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพ คุณไม่ควรยอมรับการปฏิบัติที่มันไม่เหมาะสม หรือการละเมิดขอบเขตของคุณ เช่น ถ้าแฟนของคุณดูถูก หรือทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น อย่าคิดว่าคุณสมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น คุณคู่ควรกับความรักและความเคารพ การเคารพตัวเองคือกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่บางครั้งอาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อได้ หากไม่รู้จักสร้างขอบเขตที่ชัดเจน บทความนี้นำเสนอ 4 วิธีในการปกป้องตัวเองในความสัมพันธ์ ซึ่งก็ได้แก่การรู้จักตัวเองและความต้องการของคุณ การสื่อสารอย่างชัดเจน การยืนหยัดกับขอบเขตของตนเอง และการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีความสุข โดยไม่ต้องเสียใจในภายหลัง